สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้เนาะจะพามา สาธิตการแพ็ค แพ็คเป็นโหลนะครับเนาะโดยโดยฟิล์มหดนะครับ ฟิล์ม พี วี ซี นะแพ็คแพ็คถุงนะครับนี่ครับ อันนี้เขาจะแพ็คขวดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ฟิล์ม ประมาณ สิบสามจุดห้าคูณห้าสิบ นาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นฟิล์มหดเนาะ ฟิล์ม พี วี ซี นี่ครับทำการจัด จัดขวดนะครับเอาสติ๊กเกอร์ออกด้านนอกนะครับ แพ็คละโหลนะครับ แถวละสี่ขวดสามแถวนะ จัดให้เป็นระเบียบครับ หันสติ๊กเกอร์ออกด้านนอกนะครับเนาะ ลูกค้าจะได้เห็น นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ครับ อยู่ตรงกลางเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นเราก็ มาเป่าด้วยลมร้อนเนาะครับเนาะ นะครับ จะอยู่อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นแพ็คแพ็คยกโหลนะครับเนาะ อันนี้เป็นแพ็คขวดสามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ใส่ฟิล์มขนาด สิบสามจุดห้าคูณห้าสิบนะครับเนาะ มันจะอยู่ได้ประมาณนี้ครับ มาเล่าขนใหญ่มันก็สะดวกสบายนะครับเนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ดองนะครับร้อยเนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับแพ็ค ก็ขอบคุณที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามนะครับเนาะอยู่กับผมกับ Mai Indy กับเกษตรกรวันหยุดนะครับเนาะคลิปนี้ก็ ต้องบอกว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ